รับไปเลยไหมคะ
ออโต้โฟนนะลูกค้ามาชมรถก่อนได้เลย
มาเลย
กับตัว Raptor คันนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ชมรถก่อนได้ค่ะลูกค้าเจ็ดแสนแปดหมื่น
รับไปเลยไหมคะ
มีไหมคะมาพี่มาเจ็ดหมื่นสองพันกิโลค่ะ
มีไหมคะ
รถยี่สิบรถยี่สิบค่ะ
เจ็ดแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะออโต้โฟนลูกค้ารับไหมเจ็ดแสนแปด
ซื้อได้ซื้อเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะชมรถก่อนได้ลูกค้าถ้ารับเปิดราคาได้เลยค่ะ
รับไปเลยไหมคะ
ออนไลน์สนใจกันนี้ต้องกดเข้าร่วมมาก่อนนะลูกค้าก็ส่งได้รอกันด้วยนะที่ร้านรับไหมเจ็ดแสนแปดหมื่น
ดูก่อนชมก่อนได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
มาเลยค่ะ
มีไหมคะลูกค้าออนไลน์อยากชมไหนเพิ่มเติมพิมพ์แจ้งก็ได้นะลูกค้าถ้ารับเปิดราคาได้เลยกันนี้เจ็ดแสนแปด
ใช่แล้วค่ะ
มีไหมคะ
ซื้อได้ซื้อเลยนะ
ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าราคานี้ไม่ใช่ราคาใจลูกค้าก็สามารถเสนอราคาฝากราคาไว้ได้เช่นกันลูกค้าก็ส่งต่อมากันให้
ฝากราคาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ราคาในรอบถัดไปนะรอบนี้ไม่ได้ปรับราคาลงนะลูกค้าปรับขึ้นอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วค่ะ
มีไหมรับไหมสนใจไหมเจ็ดแสนแปดหมื่น
รับไปเลยไหมคะ
ที่ร้านรับไหมคะ
ซื้อได้ซื้อเลย
ใช่แล้วค่ะ
จังหวะดีๆคุณลูกค้าจะได้ราคาเปิดไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้ารับไหมคะ
รับไปเลยไหมคะ
ฝากราคาไว้น้อยมากเลยนะลูกค้า ฝากราคาคันนี้สี่แสนบาทขอบคุณนะลูกค้าเจอกันรอบถัดๆไปเลยนะคะขอบคุณราคาที่ฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ขายเจ็ดแสนแปด ถ้าไม่ได้ก็ส่งขอผ่านเลยนะลูกค้ารับไหมมีท่านใดสนใจกันนี้ไหมมีท่านใดจะเสนอราคามากกว่าสี่แสนไหม มีมากกว่าสี่แสนเชิญเลยนะ
หน้าร้านฝากราคาไว้ที่หกแสนบาทค่ะ
หกแสนบาทที่ลำประมูลขอบคุณค่ะเจอกันรอบหน้าเลยนะลูกค้าวันนี้ขายเจ็ดแสนแปดหมื่นถ้ายังไม่รับราคานี้พันหนึ่งค่ะ
ผ่านหนึ่งค่ะ
เจ็ดแสนแปดหมื่นไม่สนใจกันนี้ผ่านสองเจ็ดแสนแปดหมื่นลูกค้ารับไหมหกแสนสองฝากไว้สูงสุดในตอนนี้ลูกค้าเจ็ดแสนแปดขายเลยนะรับไหมรอบหน้าปรับราคาลงคู่แข่งอาจจะเยอะนะซื้อได้ตอนนี้ซื้อเลยค่ะเจ็ดแสนแปดหมื่น
ผ่านสองค่ะ มาเลยค่ะ
นานๆจะเข้ามาทีนะลูกค้าตัว Raptor ค่ะ
รับเลยไหมคะ
รับไหม
เชิญเลย
สามศูนย์หนึ่งศูนย์หกลูกค้ารับไหมกันนี้เจ็ดแสนแปดหมื่น
ซื้อได้ซื้อเลยค่ะ
ออนไลน์ฝากราคาไว้สุดที่หกแสนสองหมื่นขอบคุณนะลูกค้ากดส่งต่อประกันให้เจอกันรอบถัดไปเลยนะคะวันนี้ขายเจ็ดแสนแปด
มาเลยค่ะ
ลูกค้ารับไหมถ้าผ่านไปแล้วลูกค้าได้กบัตรเป็นเจ็ดแสนแปดหมื่นสองพันเลยนะปรับขึ้นสองพันบาท
ซื้อได้ซื้อเลยคุณลูกค้า
ที่ร้านรับไหมออนไลน์รับไหม
รับไปเลยไหมคะ
ไม่รับนะวันนี้ฝากราคาไว้สุดๆที่หกแสนสองขอบคุณนะคะลูกค้ากดส่งต่อประกันให้แล้วค่ะยังไม่ถึงราคาขายนะไม่รับประกันนี้ก็ส่งผ่านเลยนะเจ็ดแสนแปดหมื่นไม่รับราคานี้พันหนึ่งค่ะ
ผ่านหนึ่งค่ะ
เจ็ดแสนแปดหมื่นบาทยังไม่สนใจกันนี้ผ่านสอง
ผ่านสองค่ะ
ถ้ายังไม่รับก็ส่งผ่านเลยนะลูกค้ารับไหมเจ็ดแสนแปดเจ็ดแสนแปดไม่รับนะถ้าไม่รับขออนุญาตนับผ่านครั้งที่สามค่ะ
ผ่านเลยค่ะ มาเลยค่ะชมกันต่อเลยนะคะลำดับที่ ห้าสิบ ค่ะ ห้าสิบ กับ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ ตัว Z